สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเจอปัญหาบอนกระดาษด่างขาวของคุณเนี่ยโตช้า ออกหลอดช้า หลอดออกมาแล้วก็ไม่ยอมกางสักทีนะคะ และที่สำคัญหลอดไม่ยอมกางแถมปลายหลอดเนี่ยยังมีอาการเหลืองไหม้ด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่ เรากำลังเจอปัญหาเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจสอบแก้ไขรักษาบอนกระดาษด่างขาวของเราไปพร้อมกันค่ะ และบอนกระดาษด่างขาวทั้งสองต้นที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะคะ เป็นบอนกระดาษด่างขาวที่อายุเท่ากันค่ะทุกคนนะคะ ต้นนี้เห็นไหมโอ้โหกล้องมองด้วยตาเปล่าสามารถเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้นเล็กมากๆ แล้วก็ไม่โตไปไหนเลย ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยโอ้โหเขาโตแบบว่าทิ้งห่างไปแล้วนะคะ นี่อันนี้เพื่อนร่วมรุ่นนะทุกคน เนี่ยเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยนะคะ เปลี่ยนกระถางพร้อมกัน เพราะมาจากไข่เหมือนกันนะทุกคน และที่สำคัญอยู่ในดินเดียวกันด้วยกระถางเท่ากันนะคะมีหนำซ้ำสีกระถางยังเหมือนกันอีกนะคะ แต่การเจริญเติบโตไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาเจ้าต้นตัวปัญหาเนี่ยที่กำลังเกิดปัญหาเนี่ยใกล้ๆเลยค่ะ มาดูด้วยกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะทุกคนดูใกล้ๆเลยนะคะ และนี่ก็คือใบนะคะที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งกว่าจะได้ลายแบบนี้เนี่ยผ่านการเผือกมานับใบไม่ถ้วนนะคะ ทุกคนกว่าจะได้ใบที่แบบว่ามีความเขียวมากกว่าความเผือกนะคะ แต่ว่าพอเขาออกนี่เลย อันนี้เป็นใบเป็นหลอดเขาเรียกว่าหลอดดีกว่าเพราะยังไม่กางเลยนะคะ แล้วพอหลอดต่อมาที่ออกมาเนี่ยทุกคนดูลักษณะนะคะ ถ้าใครนะคะที่เจอลักษณะแบบนี้เรามาดูพร้อมกันค่ะว่าเป็นที่อะไรนะคะ แต่ว่าเราสังเกตเห็นว่านี่เห็นไหมเขากำลังจะพยายามออกอีกหนึ่งหลอดนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลอดนี้ที่จะออกมาใหม่เนี่ยจะรอดหรือเปล่าจะรุ่งหรือว่าจะรอดนะคะ แต่ว่าระยะเวลาผ่านมาเกือบ 5 เดือนแล้วนะคะ มันเนิ่นนานเกินไปสำหรับต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่ไม่เจริญเติบโตขึ้นมาเลย เพราะว่าถ้าไปเทียบกับต้นเพื่อนๆเนี่ยต้นเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเขาสูงรุดหน้าไปไกลแล้วนะคะ ทั้งที่วัสดุปลูกทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยกับต้นอื่นๆ แต่ทำไมเขาเนี่ยโตช้ากว่าต้นอื่นๆนะคะ ทุกคนเรามาดูกันเลย อันนี้นะคะ เราลองคุยๆดูเบื้องต้นก่อนนะ ถ้าใครที่เจอปัญหานี้ระยะเวลาเนิ่นนานขนาดนี้แล้วต้นไม้ไม่ไปไหนสักทีนะทุกคนอย่ารอนะคะ ให้รื้อรากดูเลย แต่ว่าเบื้องต้นเราขอคุยๆดูก่อน คือสันนิษฐานไว้เบื้องต้นเลยนะคะ ว่ามันน่าจะมีปัญหาจากรากนะคะ นี่ อันนี้คือรากรอบๆเขานะทุกคน มันก็ดูเหมือนจะโอเคใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าภายในดินเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เทเลยค่ะทุกคน เราจะดู ให้เห็นถึง โอ้ my god ค่อยๆคุยดูนะคะ โอ้โหทุกคนและที่สำคัญนะต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่เราหลงเหลือไข่ไว้ให้ด้วยนะซึ่งถ้าใครจำได้นะคะบอนกระดาษด่างขาวของเรามีทั้งหมด4ต้นนะคะจะมี3ต้นที่ถูกตัดไข่ออกไปนั่นแสดงว่าต้นที่กำลังเจริญเติบโตแบบว่าพุ่งๆเลยนะคะ ต้นเหล่านั้นไม่มีไข่ค่ะถูกตัดไข่ออกไปแต่เจ้าต้นนี้เราเหลือไข่ไว้นะคะเห็นไหมแต่กลับกลายเป็นว่าต้นที่เราเหลือไข่ไว้เนี่ยโตได้ช้ากว่าเพื่อนๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองเท เรามาดูกันซิว่ามันเกิดจากอะไรนี่นะคะทุกคน ในสุดรากก็ออกมาแล้วนะคะ ตรวจดูซิ นี่ทุกคนเห็นติ่งตรงนี้ไหมคะ เนี่ย ติ่งตรงนี้นะอนาคตนะคะเขาก็จะเป็นไข่นะคะอนาคตเขาก็จะเป็นไข่นะ เดี๋ยวเราก็ไล่ดูหารากเน่าอ่ะเจอแล้วหนึ่งนะคะเจอแล้วหนึ่งว่าตรงนี้เน่า แต่ว่ามันก็เล็กน้อยมากนะคะเรียกได้ว่ามันไม่น่าจะใช่สาเหตุของการ แคระแกนเลยนะทุกคน เราไม่เจอรากเน่าเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูในส่วนของดินซิว่าจะใช่ปัญหาหรือเปล่านะคะเพราะวัสดุปลูกของเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่เลยกาบมะพร้าวสับนะคะ หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์นะคะแล้วก็ดินใบก้ามปูนะคะแล้วก็ปุ๋ยคอกเป็นหลักเนาะทุกคนซึ่งมันก็ดูที่แบบว่าเป็นดินที่ดีเป็นอาหารที่ดีนะคะแล้วก็ความชื้นเนี่ยไม่ได้ชื้นมากนะคะยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้ชื้นมากนะ ซึ่งดินนี้นะคะก็เป็นดินปลูกเดียวเลย เป็นดินปลูกเดียวกันกับ เจ้าต้นนี้นะคะทุกคน เจ้าต้นนี้ก็คือดินปลูกเดียวกันนะคะ แต่ทำไมเขาเจริญเติบโตได้ดี นี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เหมือนกันเนี่ยทุกคนนี่แหวกดูได้นะคะดินปลูกเดียวกันนะคะนี่ เลย แต่ถ้าเราดูดีๆอีกทีนะทุกคนโอเครากใหญ่อะรากหลักอะไม่มีปัญหาแต่ว่าจุดที่มีปัญหาก็คือรากฝอยค่ะรากฝอยเขา เนี่ยทุกคนเห็นไหมรากฝอยเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีลักษณะแห้งๆแบบนี้ค่ะเห็นไหมเหมือนกับว่ารากฝอยอะ หาอาหารไม่ได้นะคะรากฝอยไม่เจริญเติบโตรากฝอยมีอาการแห้งนะคะ นี่ ก็เลยทำให้หาอาหารไม่ได้ หรือหาอาหารไม่เพียงพอ นะคะ นี่ เราจะเห็นว่าปลายเนี่ยมีความแห้งๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะ ทีนี้พอเราเคลียร์รากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเจ้าบอนกระดาษด่างของเรานะคะ กับรากที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เป็นรากดีแล้วนะคะนำมาแช่นะคะ น้ำยาเร่งรากแล้วก็ตัวกันเชื้อรานะคะ โดย นะคะ นี่เลยเจ้าหลอดเก่านะคะ หรือว่าใบเก่าเนี่ยที่มันมีปัญหาเนาะก็คือมันไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็จะเด็ดออกเลยนะคะ นี่เด็ดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นเจ้าหลอดใหม่กันนะคะ ว่าจะโตหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็แช่น้ำยาเร่งรากไว้นะคะ แล้วทีนี้มาดูในส่วนของดิน เราก็เห็นว่าดินปลูกเดิมนะคะเขายังโอเคเขายังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินปลูกเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มในส่วนของ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลย เพราะว่าถ้าจะบอกว่ามีปัญหาที่ดิน ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่า เจ้าต้นนี้นะคะ ก็ปลูกอยู่ในดินเดียวกันนะคะ ในกระถางไซส์เดียวกันนะคะ แต่เขาก็เจริญเติบโตได้ตามปกติออกหลอดได้ตามปกติ อันนี้ก็หลอดใหม่ที่กำลังจะกางนะคะ นี่เลย เนี่ย ต้นนี้เขาโตได้ปกตินะคะ ในดินเดียวกัน เพราะฉะนั้น เจ้าต้นนี้เราก็จะปลูกอยู่ในดินเดิม แต่เพิ่มปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปนะคะ แล้วก็ผสมใหม่ และกระถางเราก็จะยังปลูกในกระถางเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าจะบอกว่า กระถางใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ มันก็ไม่จริงไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นว่าเจ้าต้นใหญ่เนี่ยเขาก็ปลูกอยู่ในกระถางไซส์เดียวกันนะคะ ก็เริ่มปลูกจากเนี่ยต้นขนาดเดียวกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกัน นะคะ อีกนิดนึงที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือ เจ้าต้นนี้นะคะ เจ้าต้นที่มีปัญหาเนี่ยกับเจ้าต้นใหญ่เนี่ยต่างกันตรงที่เจ้าต้นนี้จะมีความเผือกเยอะกว่านั่นเองค่ะนะคะเขามีความเผือกเยอะกว่า ทีนี้พอเขามีความเผือกใช่ไหมคะใบเขาก็จะช้ำน้ำบ่อย พอใบช้ำบ่อยเนี่ยเราก็เลยย้ายเขานะคะ จากที่อยู่ในโรงเรือนคู่กับเจ้าต้นใหญ่เนี่ยออกไปวางรับแสงนะคะ ที่ด้านนอกค่ะ จากตอนแรกๆเนี่ยเขาก็โอเคดีนะคะ แต่ว่าพักหลังๆ พอมาเจอในช่วงที่แบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแบบฉับพลันเลยจากอยู่ดีๆเป็นหน้า ก่อนหน้านู้นเป็นหน้าอะไรร้อนๆนิดนึงนะคะร้อนๆฝนๆเปลี่ยนฟึบมาเป็นหนาวแบบฉับพลันเลยนะคะ เจ้าต้นนี้ก็เลยเกิดการชะงักมานิดนึงค่ะทุกคนเนาะแล้วก็มาเจอเมื่อประมาณช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ อากาศหนาวจัดนะคะ แล้วก็แดดแรงจัดค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าต้นนี้คือ ปรับตัวไม่ทันกับสภาพอากาศหรือเปล่านะคะ ก็เลยมีอาการชะงักแบบที่เห็นนั่นเอง แล้วก็มีอาการหลอดไหม้นะคะ หลอดเหลืองอย่างที่เห็นนั่นเองค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะแก้ไขโดยการเนี่ยพอลงดินปลูกใหม่แล้วนะคะ เราก็จะพาเขาเนี่ยอยู่ในโรงเรือนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้อยู่ในที่ร่มก่อนเนาะเพราะว่าคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นเขามีความแคระแกนแบบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาอะเจอแสงเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าต้นไม้ปกติถ้าเจอแสงเยอะเนี่ยต้นจะเตี้ยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องยืดหาแสง แต่ถ้าต้นที่อยู่ในร่มเนี่ยเขาจะมีการยืดหาแสงนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ต้นเขาสูง เพราะฉะนั้นเราจะเร่งความสูงของเขาเนี่ยด้วยการให้เขาอยู่ในร่มก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเขาแข็งแรงนะคะ เรามั่นใจว่าเขาแข็งแรงแล้วเขาเติบโตตามปกติแล้ว เราก็จะค่อยๆพาเขาออกรับแดดบ้างแบบนี้ค่ะ โอเค ส่วนกระถางเราก็จะยังใช้เป็นเข่งใบเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในเมื่อต้นอื่นนะคะ ในรุ่นเดียวกันเขาโตได้ในเข่งนี้นะคะ ต้นนี้ก็ต้องโตได้เช่นเดียวกัน เพิ่มในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปนะคะ นี่นะคะทุกคนเราใส่ดินไปประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มเลยเพราะว่าต้นเขาเล็กนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็กันเชื้อราแล้วนะคะ เราก็นำต้นของเขาเนี่ยลงมาวางเลยค่ะ แล้วก็ กระจายรากให้ดีนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็นำดิน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นำน้ำนี่แหละค่ะ น้ำที่มีน้ำยาเร่งรากแล้วก็ป้องกันเชื้อรานี่แหละค่ะ ลดลงไป แล้วก็นำน้ำมารดเพิ่มนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นนะคะ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะคะสำหรับใครที่กำลังเลี้ยงบอนกระดาษด่างแล้วเจอปัญหาโตช้า หลอดไม่กางนะคะ หลอดไหม้นะคะ ก็สามารถเช็คดูได้แบบนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ปลูกต้นไม้ชนิดใดก็ตามนะคะ ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสักประมาณ 1-2 เดือน ถ้าต้นไม้ไม่เจริญเติบโตเนี่ยก็ให้เอะใจแล้วนะคะ ทางที่ดีก็ให้รื้อรากดูเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยรากอาจจะเน่าก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดเชื้อราเชื้อโรคอะไรใต้ดินก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเราก็ไม่ได้มั่นใจนะคะว่าจะทำให้เจ้าบอนกระดาษด่างต้นนี้เนี่ยกลับมาเจริญเติบโตได้ตามปกติหรือเปล่านะคะ ก็คือใช้วิธีลองผิดลองถูกจากการสังเกตดูนะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเจ้าต้นนี้เนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะ จะโตทัดเทียมเท่าเทียมเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที เพราะว่าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะการปลูกต้นไม้นะคะ แต่ละต้นแต่ละชนิดนะคะ ดินแต่ละแบบก็ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลองผิดลองถูกนะคะ การสังเกตนะคะ แล้วก็ การได้ลองลงมือทำค่ะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อวิธีนี้มันถูกอ๋อวิธีนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าการแก้ไขโดยวิธีนี้นะคะ จะสามารถทำให้เจ้าบอนกระดาษด่างต้นนี้จากที่ชะงักอยู่นะคะ กลับมาเจริญเติบโตได้ตามปกติค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวพัฒนาการยังไงนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ หรือถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้แล้วแก้ไขแบบได้ผลแล้วนะคะ ต้นไม้กลับมาเจริญเติบโตแล้วนะคะ ก็สามารถมาแชร์คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Xin Fu plants ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ